ชุดโต๊ะเก้าอี้สำหรับร้านอาหารงบ 50,000 ได้แบบไหนบ้าง ผู้ประกอบการคนไหนกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์สำหรับร้านอาหารอยู่ ต้องหยุดดูคลิปนี้ เพราะงบแค่ 50,000 ก็สามารถได้ชุดโต๊ะพร้อมเก้าอี้แบบครบชุด เซตแรกเอาใจคนรุ่นใหม่ที่ชอบดีไซน์เรียบง่ายแต่ยังมีความโมเดิร์น โต๊ะทานอาหาร top rock board ขนาด 130คูณ70คูณ75เซนติเมตร สีขาวดำมาพร้อมเก้าอี้จำนวน 4 ที่นั่งแบบนี้ 1 ชุด หรืออยากได้อารมณ์ดีไซน์เรียบง่าย มินิมอลมูจิแบบญี่ปุ่นก็มี เป็นโต๊ะและเก้าอี้ไม้โทนสีอ่อนแบบนี้ขนาด 140คูณ80คูณ74เซนติเมตรได้ไปเลยจำนวน 2 ชุด และพลาดไม่ได้กับโต๊ะดีไซน์ luxury หรูหราติด glam ตัวนี้ กับโต๊ะ top หินอ่อนขนาด 140คูณ80คูณ75เซนติเมตรขาโต๊ะดีไซน์แบบโมเดิร์น โดดเด่นไม่ซ้ำใคร งบ 50,000 รับไปเลย 1 ชุด ผู้ประกอบการร้านอาหารคนไหนอยากลดต้นทุนหรือควบคุมค่าใช้จ่าย สอบถามเราได้เลย เพราะเราเชี่ยวชาญในการจัดหาเฟอร์นิเจอร์ในต้นทุนที่คุณควบคุมได้เอง The Balcony Home and Living ครบทุกขั้นตอนเรื่องเฟอร์นิเจอร์